อ้าวเห็ดก่อหนึ่งนึงมาพี่ ก่อแดงแกงหวาน
เกิดในไตมาเฮ้ เห็ดระโงกสีส้มไอ้วิน
เห็ดเพิงไข่เลยก็
เอาเห็ดระโงกเนาะจ้า เห็ดระโงกขาวเนาะจ้า โจรว่าสิเอารถหนีแหละจ้ะพี่น้อง เอาเห็ดกออีกจ้า
งามเนาะดอกนี้เนาะ
จ้า จ้าจูงงามเนาะจ้า เห็ดผึ่งไข่จ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดี FC เก่า FC ใหม่แล้วก็ผู้เขามารับชมทั่วโลกครับ วันนี้ก็มาพอครับน้องหนึ่งกับบาววินวินนะครับในเสาร์วันอาทิตย์ที่11 สิงหาคม 2565ครับท่ามกลาง ฝนตกแต่คืนมื้อเนาะน้องหนึ่งแต่เมื่อวานหมดแล้วครับเที่ยวตกเที่ยวหยุดหยุดตอนนี้ก็ซ่าๆเนี่ยแหละครับ
จ้า
มาพิกัดใดมื้อนี้
มื้อนี้พาพี่น้องมาน้องจองเนาะจ้ากลุ่มน้องจองบ้านน้องแปนตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีของเฮาคือเก่านี่แหละจ้า
ไปเรื่องกันเมืองครับสภาพอากาศแนวนี้สิมีเฮ็ดหยังแน่ครับในสภาพอากาศที่ชื้นๆแฉะๆแนวนี้ครับไปครับ
ไปจ้า
เอาเปิดฉากเขาคลิปแล้วก็
โอ้เฮ็ดแล้วจ้า
แหกมาน3ดอกเนาะน้องหนึ่ง
จ้า นี่แหละจ้าเห็ดของเฮามื้อนี้แหกมันแต่เก่าคันพ่อเห็ดปวกตาบนี่สิมันแห้งอยู่ได้พี่น้อง <laughs> นี่จูมเพิ่นไอ้วิน งามแฮงเนาะ
อาจจะมีขี้ดินแน่นะครับไปทำความสะอาดอีกเทื่อนึงเพราะว่าฝนหนัก
จ้า
ฝนตกแห้งครับ
ฝนตกแห้งเนาะจ้ะเนาะ นะ
หลังจากเมื่อวานนี้พักผ่อนมื้อนึงครับอยู่กับน้องกูเกิลเนาะ
ปาดขาเพิ่นไว้กันจักหน่อย จ้า
วันนี้ก็เลยมา ตามหาข่าวให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องครับ ต่อมาก็
เห็ดผึ่งไข่เนาะจ้ะฝนก็เริ่มซาแล้วจ้ะพี่น้องแต่ก็ยังมืดอยู่เนาะจ้ะเนาะ แฝดเลยจ้ะ
ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดเผิงนะเนาะมักฝนมักชื้นแนวนี้น้องนึง
แมนจ้ะ ไข่อยู่ฝนสาอยู่หน่อยวินเนาะ
แม่น อยู่ฝนอีกบ่น้องนึง
จ้าเห็นแล้วจ้า
เฮ็ดหยัง
เห็ดผึ่งไข่จ้า จ้าเห็ดผึ่งไข่เนาะจ้ะ
มาเอาดอกนี้ก้อนหนึ่ง
จ้า เห็ดเพียงไข่เนาะจ้า
ดอกใหญ่ๆงามๆ พีกน้องนึงอย่าพีก
จ้า มีอีกสองดอกจ้าเห็ดเผิงไข่คือเก่าเนาะจ้าเนาะ
เห็ดเผิงไข่เลยก็
เอาเห็ดระโงกเนาะจ้า ระโงกเหลืองจ้า ถือขี้ดินแน่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะจ้าพี่น้อง โอ้ นั่นน่ะเบิ่งตัวขำเพิ่นเนาะจ้าเนาะ เห็ดกอใหญ่เนาะจ้า โอ้ยใส่ละอีก นี่ จูงงามๆเลยจ้ะ อ๋อ เกิดงัดใหม่เกิดน้อยๆวินเนาะ โอ้ย
แข็งงามบ่
งามอยู่จ้า
โอ้ยบนขาครับ
ยังอีกจ้า
ใช่เลย
ดี อีกจ้า โอ้ย งามๆจ้ะงามๆนะคะเพิ่น
ได้อีกหนึ่ง
พี่ไอ้วินจะไกลพี่เนี่ยเห็นแดงอยู่พุ่น
ใช่เนาะ
นี่เด้น้ำมาน้ำมา นี
โอ้น้อง่หนึ่งแน่นอนแฮงครับผมแนมบ่เห็นนี่ ยังอีกบ่
เดี๋ยวหาเบิ่งอีกกันนะ เอาอีกจ้าเอาอีก นี่งามจ้ะงามๆคือเก่า เอาเห็ดกออีกเนาะจ้ะเนาะ เอายังอีกอยู่จ้ะ อีกจูมหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
น้องหนึ่งถอดเสื้อแล้วบ่บัน
ถอดกันจ้ะฝนเศร้าแล้วเนาะจ้ะ
พอเฮ็ดอีกแล้วบ่
พอแล้วดอกนึง
เฮ็ดกอบ่
จ้ะ เห็นเห็ดกอจูมหนึ่งเนาะจ้ะถอดเสือใส่หมองเห็ดกอเลย นี่แหละ จุ่มเห็ดกออีกเนาะจ้ะ
จูมพอดีคำเลยเนาะ
จ้า อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ
แต่เก่านี่เห็ดเผิงแดงข้ามก็สิเริ่มออกน้ำกันเลยเนาะ
จ้ะ
อันเห็ดกอออกแนวนี้ครับ สภาพอากาศมื้อนี้ พี่อีกบ่หนึ่ง
จ้า
นะครับแค่เดี๋ยวออกก็ออกหุ้มกว้างคือกันเนาะเห็ดกอนี่เนาะ
จ้า แข็งดีอยู่จ้ะขนาดถือฝนเนาะ
เอาอยู่บ่หนึ่ง
เอา
ไปปนเนาะ
จ้า เอาเห็ดกออีกจ้า
งามเนาะดอกนี้เนาะ
จ้า
แม่นอีกบ่นี่
แม่นไอ้วิน
ก่อแดงแกงหวาน
เกิดในไตไหมเฮ้อ อุ้ยไอ้วินบ่ได้ขา
เอาไปแล้ว
อุ้ยงามอยู่เด้นี่
<laughs> น้องหนึ่งเสียดายขาอุ้ย ยาวเติบเนาะ
จ้า นี่
เจ็ดกิดินออกดีๆ
จ้า
ไปใส่อีกน้องหนึ่งบานครับ
พาขึ้นไปทั้งๆแล้วก็ไปค้ำเต็นจ้า
ไปขึ้นไปทางทิศตะวันออกพุ่นละครับบาน รถจอดอยู่พุ่นนะครับ ไปทางคำเต็นพุ่นละครับบานก่อนสิไป
เอาเห็ดผึ่งเขาหน่อยก็เนาะจ้ะเนาะ เห็นสองดอกจ้ะ
อย่าเพิ่งไปอีกน้องนึง เห็ดระโงกได้หน่อย
แม่นเห็นอยู่มองจอรถเกือบบ่เห็น เห็ดระโงกขาวเนาะจ้ะ โจรว่าสิเอารถหนีแหละจ้ะพี่น้อง เอาคืออยู่ไอ้วินมานี่
แวะข้างทางก่อนเนาะครับป่าน้องแปลกนี่แหละครับทางจะขึ้นไปข้ามเต้นมานี่ ผลน้องหนึ่งเอิญอยู่พุ่นครับ น้องหนึ่งเอิญมาเอาเห็ดผึ่งไข่
เป็นกอเลยเนาะจ้ะ โอ้ยอยู่ข้างน้ำพอดี
น้ำเตยครับ
อีกสองจูมเนาะจ้ะ
อากาศแฉะๆแนวนี้ก็เคลียร์พื้นที่ก่อนเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะเพื่อความปลอดภัยของเฮาเนาะจ้ะเนาะ
เอาเห็ดก่อแดงก็ออก นำกันครับมาพี่น้องหนึ่ง
จ้า
สั่นเนี่ยเด้อครับเพราะว่าอากาศเย็น
เฮวินหนาว
สิหนาวๆครับ
โอ้ย นี่ เห็ดผึ่งไข่จ้ะโอ้ยขาเพิ่นอ้วนดีแห้ง นี่อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ เห็ดผึ่งไข่จ้ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเนาะหวาน แดดได้จ้ะหมองนี้ นี่แต่ของเพิ่นเอ้า บ่ยอมบอกอีก โอ้ยสุดขาปัด เอาเพิ่นไว้ธรรมชาติเนาะจ้ะ
พี่เดนน้องหนึ่งอีก
จ้ะ อยู่ในกอหญ้าเลยเนาะจ้ะเนาะ อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ
พี่น้องหนึ่ง
โอ้ยไข่เห็ดระโงกเนาะจ้ะ
ติดเกาไข่เหลืองเนี่ยนี่เนาะ
แม่น ออกทั้งโคนที่เพิ่นจืดเพิ่นเนาะทางใต้
แม่น อีกน้องหนึ่ง
จ้า มีหอดหมดขั้นได้บัดนี้วิน อ๋อกิ่งตกโพน
ก่อนนำบ่ทันได้หนึ่ง เสร็จแล้วก็ไปล้างอีกเทื่อนึงเนาะบัด
จ้าเอาเห็ดระโงกแล้วก็มาเอาเห็ดผึ่งไข่จ้า อีกจุ่มหนึ่งเนาะจ้า เห็ดผึ่งไข่จ้า เห็ดผึ่งไข่อีกเนาะจ้า เอาเห็ดผึ่งไข่อีกจ้า
นี่อีกบ่น้องหนึ่ง
จ้า
เพิ่งไข่คือเก่าบ่
แม่นไอ้วิน จ้า พอได้เล่มอยู่จ้ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่แต่ว่าห่างๆแห้งเนาะจ้ะ พอเห็ดผึ่งไข่เนาะจ้ะ เอาเห็ดผึ่งไข่อีกจ้ะ อ้าวหัวหลุด เห็ดผึ่งดำจ้ะ ดอกแรกเลยแม่นบ่ไอ้วินนี่
แม่น อ้าวเฮ็ดหยังเลย
เห็ดผึ่งเขาดงจ้า
ดอกแรกของมื้อนี้คือกันครับ
โอ้ยขาเพิ่น แม่นจ้ะ
ตอนนี้เริ่มแก่แน่แล้วเนาะ
จ้า เอาเห็ดผึ่งไข่จ้ะ นี่เห็ดผึ่งไข่จ้ะให้งัดเอาให้กว่าอันเห็ดระโงกบัด ทางผีไอ้วิน นี่จ้ะ เอาเห็ดผึ่งไข่เนาะจ้ะ
สายมือมานี้
เห็ดผึ้งขาลายจ้า
เดี๋ยวนึง
อ๋อเห็ดสมอดี <laughs> โอ้ยน้องหนึ่งจนโมโหว่ามันเห็ดเนาะ
จูมเพิ่น
จูมเพิ่นเนาะ อีกดอกหนึงจ้ะฝนก็เริ่มรินมาอีกแล้วจ้าน้องหนึ่งสิได้ไปใส่เสือกันฝนอีกอยู่จ้า
เอา
เห็ดผึ่งไข่แม่งกิน
แม่ หอยทากกินครับ อิ่มแล้วล่ะคือ
<laughs>
จงไว้เพิ่นนำหนึ่งหนึ่งจักหัวหนึ่งจักขา
นี่เนาะ
แม่น
น้องหนึ่งสิปาดเอาเด้อจงมาให้กินอยู่อ้าว จ้ะ ขึ้นมาหอดคำตินหน่อยวินเนาะ
แม่น
ขอเห็ดผึ่งไข่จ้ะ เอาคือข้าหักอย่างเนาะ
กับปลาคำเต็นนะครับ ลักษณะสิเป็นแนวนี้แหละครับ ไปหาเบิ่งกันอีกครับ
เห็ดผึ่งไข่อีกเนาะจ้ะ
นี่อีกบนหนึ่ง
จ้า
อ๋อบังไปใหม่อ่ะเก็บเลย
เย่
มาครับเข้ามาเห็ดกอบานนี้ เห็นอยู่น้องหนึ่ง
เห็นดอกหนึ่ง นี่ปาดเอาขาเพิ่นเลย เอาใบไม้ออกก่อนเพื่อความสวยงามนะจ๊ะ นี่ เอาเห็ดโกแล้วก็มาเอาเห็ดเผืองไข่จ้ะ
มาครับอวยออกมาทางป่านนทองบานเริ่มเห็นแดดแล้วบานนี้ครับ น้องหนึ่งนางถ่าแล้วเฮ็ดยังอยู่นี่
เห็ดผึ้งดำจ้า
เพิ่งดำหรือว่าเพิ่งทานนี่วะ
จ้ะ ตัวนี้ได้แต่ดอกเนาะจ้ะ ทั้งพี่อีกไอ้วิน มีอีกสองดอกเนาะจ้ะ สิคืออะไรจ้ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ โอ้ตัวนี้ดอกงามแห้งจ้ะ ใหญ่ดีแห้ง
นี่เป็นจังได๋หนึ่ง
แข็งดีอยู่จ้ะจะไว้แม่งกินเพิ่นเนาะไอ้วินเนาะ อันนี้อีกจ้า ทางพี่อีกจ้ะ นี่
แสงแดดมาแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ สีสันบ่ค่อยดีแต่ว่าแซ่บด้วยเนาะน้องหนึ่ง
เนียนจ้ะ
คือกันกับผมนี่แหละครับตาดำๆคือกันครับเพิ่งดำแล้วก็
ผึ่งขาลายจ้า เห็ดผึ่งขาลายแล้วก็สิมาเห็นเห็ดผึ่งไข่จ้า เห็ดผึ่งไข่อีกจ้า หากไม้หัดเพิ่นไว้ได้แน่
เอาเห็ดกอน้องหนึ่งมาพี่ เอาเห็ดกอพี่
จ้าจุ่มงามเนาะจ้า จุ่มหนึ่งจ้ะ เอาเห็ดผึ่งไข่เนาะจ้ะแม่งกะหลายเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็มากัดมากินน้ำเนาะจ้ะเนาะ เอาเห็ดผึ่งไข่แล้วก็มาเอาเห็ดผึ่งดำเนาะจ้ะ เอาเห็ดผึ่งขาลายจ้า เห็ดระโงกสีส้มไอ้วิน มีดอกเดียวเนาะบาดนี้ นึงเก็บเห็ดห่างมาเปลี่ยน ขอซะเด้อเอาตัวนี้ใส่กินตัวนี้ท่า เอาตัวนี้5 บาท
แลกเปลี่ยนครับ
แลกเปลี่ยนเห็ดเนาะจ้ะ
กินต่อเลยนะครับนี่ละส่วนมาก สิเป็นแมงชนิดนี่แหละครับหอยทากนี่นะครับ กินเห็ดครับ
เห็ดผึ่งดำอีกจ้ะ
ดอกงามๆเอาครับดอกอันนี้เปลี่ยนให้แมงไว้
เห็ดผึ่งไข่จ้ะ ดอกนี้เอาแต่หัวเพิ่นใช้วินเอาขาเพิ่นให้เพิ่นกินซะ เห็ดผึ่งไข่จ้า ดอกสวยๆเลย
งามครับนะครับตอนนี้ก็เวลา 12 นาฬิกาแล้วนะครับหรือว่าเที่ยงแล้วครับเที่ยง1 นาทีแล้วครับ ไปหาไปเบิ่งหนึ่งกันครับนี่แหละครับแยก ป่านุ่นทองนะครับเนาะ ไปเบิ่งเห็ดน้ำหนึ่งกันครับมื้อนี้ครับ นี่แหละนะครับ
นี่แหละจ้าเห็ดของเฮาพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่จ้า
มีเห็ดหยังแหน่
ก็เป็นเห็ดเผิงไข่เห็ดกอเห็ดเผิงดำเห็ดเผิงขาลายเนาะจ้าเห็ดระโงกก็บ่หลายดอกดอกจ้า
เพิ่งเข้าดงได้เห็นดอกหนึ่งเนาะมื้อนี้
จ้า เนาะจ้าพี่น้องสำหรับคลิปวันที่21ตรงกับวันอาทิตย์เนาะจ้าเดือนสิงหาคม2565น้องนึกก็พาพี่น้องมา อ้อมสุดละจ้าพี่น้องก็ถือว่าหมานอยู่เนาะจ้าเนาะเพราะว่ามายามฝนตกบ่จ้าพี่น้องเพิ่นบ่มาบ่ <laughs> นี่ละจ้าเฮ็ดของเฮาเนาะจ้าก็เต็มตาอยู่เนาะจ้ามื้อนี้เนาะถือว่ามันสุดๆเลยละจ้าในช่วงที่เฮ็ดอึดเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับอ้ายวินวินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าน้องนึงกับอ้ายวินวินสิพาไปเฮ็ดหาเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
แล้วนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สำหรับการเก็บเห็ดในวันที่ 21 สิงหาคม 2565 นี่ครับตรงกับวันอาทิตย์นะครับ สิได้อำลาพาจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องไปโดยบรรยากาศทางเมื่อนี่แหละครับ ออกไปออกสายนี่ไปน้องจองห้องให้ครับออกขวานี่ไป นนทองนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณกำลังแรงใจและความห่วงใยจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอบคุณคำแนะนำนะครับในการทำคลิปในการคิดคอนเทนต์นะครับเนาะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างครับก่อนจากกันก็ขออำนวยอวยชัย พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านจงโชคดีโชคหมานประสบแต่ผลสำเร็จในหน้าที่การงานครับอย่ามีโรคภัยมากำกายนะครับขอให้ร่ำรวยเงินทองครับ สำหรับวันนี้นะครับเนาะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันคลิปใหม่มือใหม่ครับ มื้อนี้อาจจะได้หยุดบ่จักครับ
น้องกูเกิลฉีดวัคซีนจ้ามื้ออื่น <laughs> จ้า
เพิ่นเลื่อนนะครับเลื่อนมาเป็นวันจันทร์ครับ ไปเมื่อบานเดี๋ยวสิ พายเอากระตาเฮ็ด